พาคุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์กับประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เมียนมาค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เมียนมาเพิ่งจะออกมาประกาศยุบพรรค NLD ของนางองซานซูจีรวมถึงพรรคการเมืองอื่นๆอีกกว่าเกือบ 40 พรรคนะคะโดยให้เหตุผลว่าไม่มีการมาขึ้นทะเบียนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดก็มีหลายชาติที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกานะคะโดยเขาก็แสดงความกังวลค่ะว่าการเลือกตั้งที่ขาดความร่วมมือจากฝ่ายตรงข้ามครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งความไร้เสถียรภาพรวมถึงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยในการแถลงการของทั้งออสเตรเลียญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและสหรัฐก็มีขึ้น 1 วันหลังจากที่กองทัพเมียนมาประกาศยุบพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่าพรรค NLD ของนางองซานซูจีนะคะรวมถึงพรรคการเมืองอื่นๆอีก 39 พรรคให้เหตุผลว่าพรรคเหล่านี้ไม่ได้มาดำเนินการขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานเลือกตั้งของรัฐบาลตามกำหนดแม้ว่าจะยังไม่มีการกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก็ตามค่ะ พรรค NLD เองก็ออกมาย้ำนะคะบอกว่าทางพรรคเองก็จะไม่ขอขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานเลือกตั้งของรัฐบาลเหมือนกันเพราะมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่จอมปลอมไร้ความชอบธรรมทางกฎหมายทำขึ้นมาเพียงเพื่อหวังจะยกระดับนายพลอาวุโสมินอองไลให้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีขณะที่นางองซานซูจีวัย 77 ปีซึ่งถูกกองทัพจับกุมระหว่างการรัฐประหารตอนนี้กำลังรับโทษจำคุก 33 ปีหลังจากถูกตัดสินในข้อหาต่างๆรวมถึงสมาชิกพรรคอีกหลายคนที่ยังคงถูกจับกุมหรือบางคนถูกสังหารนะคะ เรื่องนี้หลายชาติก็ออกมาแสดงความกังวลค่ะเช่นที่กระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นนะคะออกมาแถลงการแสดงความกังวลอย่างจริงจังระบุว่าการกีดกันพรรค NLD ออกจากกระบวนการทางการเมืองจะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกแล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ของพรรค NLD รวมทั้งนางซูจีในทันทีรวมถึงขอให้เมียนมาแสดงหนทางสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติด้วยค่ะ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ออกมาประณามการยุบพรรคการเมือง 40 พรรคของเมียนมานะคะระบุว่าการเลือกตั้งใดๆก็ตามที่ปราศจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในพม่าจะไม่ถูกพิจารณาว่าเป็นการเลือกตั้งอย่างเสรีหรือเป็นธรรมค่ะ
ครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าทางรัฐบาลสหรัฐยังคงยืนกรานที่จะเรียกเมียนมา
ค่ะ
ว่าเป็นประเทศพม่าอยู่คือในภาษาอังกฤษใช้เบอร์มาเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับว่ายังคงไม่ยอมรับการเปลี่ยนชื่อที่เหมือนกับจะเป็นการพยายามฟอกขาวของรัฐบาลทหารของเมียนมา
ก็คือใช้เบอร์มา ค่ะ
ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนะครับก็ประณามการกระทำของรัฐบาลทหารที่มีแรงจูงใจทางการเมืองว่าเป็นการทำลายสิทธิและเสรีภาพของชาวเมียนมาเป็นการใช้กลยุทธ์ที่โหดร้ายเพื่อสร้างความหวาดกลัวแล้วก็ปราบปรามฝ่ายตรงข้าม ด้านกระทรวงการต่างประเทศและก็การค้าของออสเตรเลียแสดงความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการจำกัดพื้นที่ทางการเมืองในเมียนมาโดยเฉพาะเรื่องข้อกำหนดการลงทะเบียนเลือกตั้งที่เข้มงวด ออสเตรเลียย้ำนะครับว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายควรจะได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในกระบวนการทางการเมืองและการกีดกันอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงและก็ความไร้เสถียรภาพในระยะยาวครับ
ค่ะขณะที่กองทัพและรัฐบาลทหารของเมียนมาตอนนี้ยังไม่มีการออกมาตอบโต้หรือว่าชี้แจงอะไรนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วคุณผู้ชมในวันกองทัพของเมียนมาวันนั้นเนี่ยผู้นำรัฐบาลทหารพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็ออกมาปราศัยนะคะมีการเรียกร้องไปยังนานาชาติขอให้เคารพในอธิปไตยของเมียนมาแล้วก็ขอให้สนับสนุนความพยายามของเขาในการที่จะฟื้นฟูเส้นทางไปสู่ประชาธิปไตยในแบบของเขาเองด้วยค่ะ
ครับซึ่งการที่พรรค NLD ของนางซูจีถูกยุบพรรคไปนะครับก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมียนมาตอนนี้ยังไม่มีการระบุนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก
ค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงถึงขั้นนองเลือดกันเลยก็ได้ค่ะ